ผู้ใดบ่สมก็บ่นี่
แต่ว่าแปะนัว
มันมีผัก
แซ่บอยู่ แต่ว่าแปะนัว
ใส่สูตรพิเศษ
เดี๋ยว
แสดงว่าใส่สูตรพ่อลุงพ่อหล่อน
เมื่อบักขาม
แดนกลางเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนเนาะ นี่แหละเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าสายสัมพันธ์เหนียวแน่นนะคะทุกคน ปานว่าข้าวเหนียวแท้เอาว่านะคะทุกคนเนาะ ล่าสุดก็คือล่าสุดจริงๆนะทุกคน กระแสมาแฮงแซงทางโค้งอีหลีนะ โอ้ย เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกเกิดความประทับใจนะทุกคน อย่างที่แพรวาได้เคยนำเสนอไปเนาะว่า เป็นหยังคนลาวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะ ถึงได้รับการดูแลและก็เอาใจใส่นะทุกคน เหมือนกับว่าอยู่ประเทศของตัวเองนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็จะมาเว้าในประเด็นนี้นะคะ และก็จะมาเว้าเกี่ยวกับที่แบบว่าจะมีพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ เพิ่นมาหานะทุกคน แพรวาก็ได้เคยได้เว้าไปแล้ว และว่าพอได้มาหาแล้วเพิ่นเว้าอิหยังกันแน่นะทุกคน สอบถามอิหยังหรือเปล่า คนชื่อสายฝน แล้วก็คนที่มากับอ้ายสายฝน หรือว่ากับน้องดารินนั่นเป็นแฟน หรือว่าเป็นหมู่เป็นอิหยังนะคะทุกคน เป็นครอบครัวเดียวกันหรือบ่นะคะ ก็ได้มาเว้ากันเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวานำเด้อ และที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยการเบิ่งโฆษณานำเด้อ จะได้มีค่าขนมหรือว่ามีกำลังแรงใจในการมาอัดคลิปนั่งเว้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังนั่นเองจ้า ทุกคนทุกท่านนะคะ คือแพรวานั่นได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะ ที่เพิ่นกินข้าวร่วมพากินปลาร่วมท้องนะคะทุกคน ในการที่พ่อใหญ่บ้านสายจวดหั้นนะทุกคนได้เอาลงเนาะ นี่เลยนะคะทุกคน คือบรรยากาศนี่บอกเลยว่ามันอบอุ่นมาก
สูตรก็มาหน่อยหนึ่งอะไรลง ใส่เข้ามานี่สูตรนะ
ทุกท่าน บรรยากาศคือจั่งว่ากินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนานะคะทุกคน คือมันรู้สึกแบบอบอุ่นมาก อยู่ท่งไฮ่ท่งนาแนวใด อันนี้คือบ่ได้แม่นว่าดูถูกนะคะ แต่แพรวาจะตีความหมายให้ฟังคือ ถ้าเป็นคนทางบ้านเฮาจะฮู้อยู่แล้วนะทุกคน เวลาที่เฮามีงานเนาะ มีงานอีหยังที่ว่าญาติพี่น้องนะคะทุกคน ชุมนุมญาติพี่น้องไปมาหาสู่แบบว่าซอยเวียกซอยงานกันนะทุกคน คือบรรยากาศกินแบบนั้นแหละ คือแบบ เจ้าภาพจงเจริญ เว้าง่ายๆ ซะพี่น้อง คือเบิ่งแล้วมันอบอุ่นมากๆ นะคะ พากันนั่งกินแบบบรรยากาศแบบสุดๆ นะคะ และก่อนที่เพิ่นนั้นเพิ่นก็ได้ให้การสัมภาษณ์ไปว่า น้องที่ว่ามีงานผูกแขนอิหยังต่างๆ นะทุกคน แม่นการผูกแขนแบบว่ามีครอบครัวหรือบ่อิหยังต่างๆ นานาเนาะ ก็ได้บอกไปแล้วว่าบ่แม่นนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ เรื่องการที่แบบว่าชีวิตของเพิ่นหรือว่าเรื่องครอบครัวของเพิ่นนะทุกคน ก็บ่ได้แม่นที่หลายๆ คนหลายๆ สื่อนะคะ ที่เอาไปตีความหมายดราม่าว่าน้องหั้นเป็นคนมีฐานะจั่งซั้นจั่งซี้เนาะทุกคน อาจจะเป็นคนลวงโลกหรือเปล่า มาหลอกมาหยังต่างๆ นานานะคะทุกคน แพรวาก็ได้ฟังแล้วนะคะ แพรวาก็บอกเลยว่าในฐานะที่คนคนหนึ่งนะทุกคน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อันดับแรกถ้าเฮามีเสียง หรือว่าเฮามีการที่แบบว่าอยากเป็นนักฮ้องอิหยังอยู่แล้วนะทุกคน อันดับแรกคือเราต้องพยายามดูแลตัวเองให้มันดีขึ้น แม่นบ่พี่น้อง การแต่งโต การที่เฮาจะเข้าสังคม เฮาก็ต้องปรับ ก็ต้องเปลี่ยน เป็นเรื่องธรรมดานะคะทุกคน ถึงบ่มีเงิน เฮาก็ต้องยอมลงทุน อย่างเช่นนะคะทุกคน แพรวาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถ้าเราจะเป็นยูทูบเบอร์ เราต้อง การพูดหรือว่าการนำเสนอคอนเทนต์ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วการที่เราจะดูแลหน้าตารูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ารูปลักษณ์ภายใน มันสำคัญไหม จริงๆ ทุกคน รูปลักษณ์ภายในก็สำคัญ แต่ถ้าจะให้สำคัญไปพร้อมๆ กัน เราก็ต้องมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดี อันนั้นก็คือโปรไฟล์ เรื่องหน้าตานะคะทุกคน ก็บ่แตกต่างกับน้องคำหล้านะคะ ที่เพิ่นอาจจะมีการแต่งโตสวยๆ งามๆ นะคะทุกคน ไปงานสังสรรค์โน่นนี่นั่น เพราะว่าเพิ่นเป็นนักฮ้องทุกคน ก็พยายามอยากจะฝึกฝนตัวเอง อยากจะให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าอยากจะให้มีชื่อเสียงที่ดังเพิ่มขึ้น ก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคน ก็คือรวมๆ แล้วนะคะ สิ่งที่แบบดราม่าว่าน้องรวย น้องเคยมีครอบครัวแล้ว อิหยังต่างๆ นานา ทุกคน อาจจะเป็นแบบมาหลอกอิหยังหรือเปล่านะคะ เฮาก็ได้เคลียร์กันแล้วนะคะ ก็คือมีสายฝน แล้วก็มีน้องดารินนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง แพรวาก็บ่ฮู้นะคะ ก็ต้องขอโทษก็ขออภัยเนาะที่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะคะทุกคน หรือว่ามาเยี่ยมยามแล้วก็มาเว้าเรื่องประเด็นที่ว่าหลายๆ คนคอมเมนต์ถามว่า ทำไมในติ๊กต็อกโปรไฟล์ดีจัง แต่งตัวนู่นนี่นั่น ไปงานโน้นงานนี้ ทำไมทำตัวเหมือนคนรวยจั่งซั้นจั่งซี้นะคะทุกคน ก็เลยได้มาไขความสงสัยให้พี่ๆ FC ของน้องเป็ดน้อยทุกคนทุกท่านได้ฮู้แจ้งกันนั่นเองนะคะทุกคน และต่อไปเฮาก็คือมีหน้าที่แค่สนับสนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องเป็ดน้อยของเฮานั่นเองนะคะทุกคน แต่ก่อนที่แพรวาจะไปอ่านคอมเมนต์นะคะ แพรวาอยากจะเว้าความในใจให้เบิ่ง หรือว่าให้ FC ได้ฟังเนาะ แพรวาบ่ฮู้ว่า FC ที่ได้ฟังนี่มีความคิดเห็น หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนแพรวาหรือเปล่า แพรวาเบิ่งยามใดก็อบอุ่น อบอุ่นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คืออบอุ่นจริงๆ ถ้าว่าบ่แม่นคนอีสาน ถ้าว่ามาเป็นคนไทยเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะแตกต่างกันอีกแบบหนึ่ง เอาจริงๆ แพรวาอาจจะกล่าวผิดนะทุกคน ที่จริงอะคนอีสานกับคนไทยก็คือคนไทยนั่นแหละ แต่ว่าไทยอีสานเนาะทุกคนกับไทยกรุงเทพจะแตกต่างกันโดยการที่แบบว่าการกินเนาะทุกคน อย่างเช่นอะ คนไทยแท้ๆ นี่ที่ว่าเพิ่นอยู่ในตัวเมืองเนาะ เพิ่นก็จะกินแบบว่าบ่คือคนอีสานของเฮา คือคนอีสานของเฮานี่ ทุกท่านอาจจะเห็นคลิปนะคะ พ่อใหญ่บ้านสายจวดของเฮาเฮ็ดปลาแดกต่อนนั่นเองนะคะทุกคน คือแบบนี้เลย การกินหรือว่าการเป็นอยู่ การใช้ชีวิต แล้วก็การดำเนินชีวิต คือมันแม่นเลยนะทุกคน มันแม่นเลยอะ และก็การที่แบบว่าเพิ่นปรับโตเนาะ โดยเฉพาะคุณย่านะทุกคนเนาะ คุณย่าของเฮานั่นเองก็คือคุณย่าสุภาพ ก็คือต้อนรับขับสู่อย่างดีมากๆ ไปหาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มาให้กิน ตำหมากหุ่ง เฮ็ดอิหยังต่างๆ นานาทุกคน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แพรวาบอกเลยนะว่าแพรวาไม่ได้อวย คนอีสานนี่เพิ่นมักเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มักอยากให้ลูกอยากให้หลานกินนะทุกคน ทั้งที่บ่แม่นคนในประเทศตัวเอง หรือว่าบ่แม่นเฉพาะคนไทย แต่เป็นคนลาวก็เหมือนกัน เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆ นะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง แพรวากล้าการันตี แพรวาไปอยู่ไสก็แล้วแต่ ถ้าเห็นที่มีผู้ใหญ่อายุ 60 กว่าขึ้นไปถึง 70 กว่า 80 กว่า เพิ่นจะมักเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวสองฝั่งไทยลาว คนเพิ่นจะมักเว้าเรื่องความหลังสมัยแต่ก่อนว่า ก็มีปู่ มีทวด มีปู่ย่าตายายนะทุกคน ที่ว่าเป็นเชื้อสายทางฝั่งลาวคือกัน เฮาสองคน ระหว่างไทยกับลาวก็คือปลาตัวเดียว หรือว่าซี้นตอนเดียวกัน เพิ่นก็สิมักเว้าแนวนี้เนาะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลย ตั้งแต่ที่แพรวาไปอยู่เชียงราย แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพ ขนาดนายที่แพรวาอยู่ปัจจุบันเนี้ย ทวดของแกนะคะ ก็ยังเป็นคนลาวนะทุกคน เพิ่นมีเมียเป็นคนลาวเนาะ ก็สิมีเป็นญาติพี่น้องกันนะคะทุกคน อันนี้คือหลายๆ คนหลายๆ ท่าน คือนี่แหละ มันเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าสายแน่นเดียวกันนะทุกคนเนาะ สายแน่นนะ เหมือนกับว่าแนวใดแหละ แพรวาก็บ่ฮู้ แต่รู้สึกแบบว่ามันความสัมพันธ์ ความลึกซึ้ง ความรักและความเมตตาที่พี่น้องทางฝั่งไทยมอบให้คนลาวนะคะ คือแบบมันซึ้งและก็อินมากๆ เลย อย่างเช่นที่ยูทูบเบอร์หลายๆ คนหลายๆ ท่านได้กล่าวมาไว้ว่า 90% หรือ 95% FC ที่ติดตามและรับชมรับฟังยูทูบเบอร์ทั้งฝั่งลาว หรือว่าแม้กระทั่ง นักฮ้องหรือว่าดาดา แม้กระทั่งดารานักแสดงนะคะทุกคน ก็ล้วนแต่เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริง จริงทุกคน เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงมากๆ เลยเนาะ แพรวายิ่งพูดก็ยิ่งแบบซึ้งแล้วก็ตรึงใจมากๆ นะคะทุกคนเนาะ คือเพิ่นบอกว่า อันนี้ก็คืออ่านคอมเมนต์นะคะ รู้สึกว่าคอมเมนต์นี้จะชอบอยู่นะ คือเพิ่นบอกว่า สานพัน สานพันเนาะทุกคน แพรวาออกเสียงผิดต้องขอโทษขออภัยนะคะ สอเสือบ่ชัดพี่น้อง <laughs> สางผันข้ามโขง ถ้าผลงานนี้ออกมา มันจะมีอีกชื่อหนึ่งคือเพลงดังสองฝั่งโขง แม่นนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเรื่องจริง รอฮับชมฮับฟังเด้อ ทีมงานน้องเป็ดน้อยนะคะ ขอให้ปังๆ นะคะ ก็คือแบบมันอ่านแล้วมันกินใจนะคะทุกคน คือแบบมันรู้สึกแบบมันสบายใจมากๆ นะ สบายใจจริงๆ นะทุกคนเนาะ ก็คือแบบเฮาฮู้เฮาเห็นเลยว่ามันเป็นแนวใดนะคะเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้นะคะ เพิ่นก็บอกว่าวงเพชรลำเพลินจะดังทั้งไทยและลาวเนาะคะทุกคน แม่นนะคะ แพรวาเชื่อแบบนั้น อันนี้ก็คือเริ่มดัง เฮาอาจจะดังบ่ถึงขั้นว่าเป็นกระแสระดับโลก แต่มันดังด้วยคุณงามความดีนะทุกคน คุณงามความดีคือแนวใด ด้วยการที่เพิ่นน่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็เมตตานะทุกคนเนาะ ต้อนรับขับสู่คนลาวนะทุกคน หรือว่าที่มาเยี่ยมยามถามข่าวนะทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ นะ อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เฮาได้เห็นอย่างแบบชัดเจนเลยนะคะทุกคนทุกท่านเนาะ ที่ FC ได้เห็นได้ชมกันไปเลย อย่างเช่นนะคะ เรื่องการที่เราเป็นนักร้องของน้องหล้า แพรวาคิดว่าน้องยังต้องมีความพัฒนา และสิ่งหนึ่งที่แพรวามักนะคะ เกี่ยวกับโตน้องหล้าก็คือน้องเป็นคนที่แบบว่า คล้ายๆ เหมือนเป็นคนที่แบบว่าน่ารักนะทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตนเนาะ ก็เลยเป็นเกิดความรู้สึกแบบมัก แล้วก็ถืกชะตา และแพรวาเบิ่งในการบุคลิกหรือว่าท่าทางของน้องหล้า หรือว่าเป็ดน้อยของเฮานั่นเอง ก็เป็นคนที่แบบว่าธรรมดาทุกคน ธรรมดาแบบใสซื่อ แล้วก็แบบน่าฮัก บ่มีการแบบว่า มันเป็นหน้าตาที่แบบว่ามันธรรมชาตินะพี่น้อง มันบ่เหมือนการแบบว่าเสแสร้งอิหยังแกล้งทำอิหยังต่างๆ นานา มันเลยเบิ่งบ่เบื่อ เอาจริงๆ นะ แพรวาเนี่ยเป็นคนที่ค่อยๆ จะสังเกตคนนะ คนไหนที่แบบว่าถูกชะตาหรือไม่ถูกชะตา แต่แพรวายอมรับเลยว่าสำหรับเป็ดน้อยนี่ แพรวาบ่ได้พูดเรื่องเพราะกระแส แต่แพรวาชอบในความกล้าหาญของเขา ในความที่มีความพยายาม ทุกคนมีความพยายาม แล้วก็มีความแบบว่ากระตือรือร้น อันนี้แหละสิ่งที่มักอีหลีนะทุกคน มักจริงๆ เลยเนาะ ย้อนในวัยที่แพรวายังบ่มีความกล้าและบ่มีความสามารถขนาดน้องเลย นี่ในวัย 20 กว่าปี แพรวายังบ่มีขนาดนี้ทุกคน แพรวายังมีการเขินอาย ยังมีการแบบว่าบ่กล้าอิหยังต่างๆ นานา แต่คือน้องหล้าของเรานี่คือสุดยอดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะจบคลิปนี้ แพรวาก็อยากจะบอกว่าต้องขอขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ FC ทางฝั่งลาวเนาะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ นักฮ้องลาวที่อยากจะมีความฝัน มีชื่อเสียง มีเงินทอง โดยการได้มาอาศัยวงหมอลำดังในไทย ก็คือวงหมอลำเพชรลำเพลินนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้ทั้งน้องเป็ดน้อย แล้วก็เป็นกำลังแฮงใจให้แพรวานำเด้อเนาะ ก็จะพยายามนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับน้องหล้ากันต่อไปนะคะทุกคน ยังไงก็มีใจรัก แล้วก็มีใจชื่นชม ชื่นชอบ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้แพรวา แล้วก็น้องๆ นำเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า มีความคิดเห็นใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อ ขอบคุณ FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้า สวัสดีค่ะ